สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็ มาใส่เบ็ดกลางคืนกันอีกคือเก่าแล้วครับผมเหยื่อไส้เดือน นี่เลยครับไส้เดือน พี่ตองขุดมาถังหนึ่งเลย
แล้วได้ได้หม้องเก่า
ขุดมาเป็นถังเลย กะใส่เรียบร้อยกันแล้วครับขึ้นมาพักสักหน่อยหนึ่งใส่เสร็จวางหันก็ขึ้นมา ก่อไฟไล่ยุงก่อนมื้อนี้โอ้ยุงหลายครับพี่น้อง ฝนมันบรรยากาศเหมือนว่าจะฝนจะตกนี่สิแหละ ยุงออกหลาย ก่อไฟไว้ถ้าเอ่อปิ้งปลากินข้าวกันนั่น นี่ครับ ก็สำหรับเอ่อคนที่มักใส่เบ็ดเนาะมักการหาอยู่หากินครับผมก็มาใส่ให้เบิ่งเลยครับ ถ้ามักก็ กดถูกใจกดติดตามให้ในเด้อครับนี่ เดี๋ยวจะพาลงไปยามเบ็ดรอเบ็ดกันสักรอบสองรอบเนาะ สัมภาระเตรียมมาคือเก่าครับผมนี่ กระปุก อ่าแจ่วปลาหลงปลาร้า อ่าพวกผักเนาะน้ำดื่ม เดี๋ยว ไปยามจักรอบหนึ่งครับก็จะขึ้นมาปิ้งปลากัน มาได้เวลามายามเบ็ดแล้วครับ หลัง หลังแรกพี่น้อง นั่นนั่นหลังแรกก็มีอาการเลย เออ ปลายังเนาะ เขาหน่อยปลาเขาหน่อย เห็นไหมครับ หลังแรก ช่อนน้อย เออ พอได้ปนเนาะครับ เก็บสะสมแต้มไปเรื่อย หลังแรกก็โดนเลยหมานหมานเด้อครับตัวแรกแหกหมานมือนี้ หลังต่อไป มีอาการอีกแล้วพี่น้อง นี่นี่นี่ คอคอ เห็นไหมครับ คอปะคอ เบ็ดไปเลยโอ้โอ้โอ้รุดเด้อ นี่นี่นี่ เฮ้ย ขึ้นก่อนขึ้นก่อน นี่ ปลาช่อนปลาช่อน ตัวกำลัง กำลังปนเลยเนาะครับกำลังปนกำลังแกงเลย เดี๋ยวผมจะปลดใส่ถุงก่อน ใส่นี่ละ ใส่ปน โอ้โอ้โอ้ นี่ สองตัวแล้วครับสองตัวแล้ว หลังต่อไป โอ้คือหลาก หลากเข้าไปในป่าเขาเนาะ หลากเขาเนาะ หลุดโอ้ยหลุดพี่น้องเอ้ยปุ่นไปเกี่ยวกอเขาอีกปุ่นเอา เดี๋ยวจะใส่เยอะไว้ หลังต่อไป หลังนี่เหมือน หลากไปหนู ลากเข้าไปในป่าคุณ อยู่บ่ อยู่บ่พี่น้อง ดึงจังสิ เอาอยู่อยู่ครับปลาข้อหน่อย เอาเอา ปลาข้อหน่อยปลาข้อหน่อย ลากเข้าไปในป่า นี่ครับ เอา ใส่ทอดนี่แหละก็เลยไปเอือบไปทอดเนาะ แต้มที่สาม หลังต่อไปชมแบบยาวๆเลยครับนะ เอาเรื่องแล้วหลังนี้ หลังนี้ โอ้ยปลาขน่อยอีกครับเนี่ยเห็นบ่ เออปลาขน่อยหลายเนาะครับ ตรงแถวนี้ ปลาช่อนเล็กเออ นี่ <laughs> เบิ่งพี่น้องเอ้ย ตัวมันบ่ค่อยใหญ่ปานใดเนาะ อืม นี่แหละเดี๋ยวสะสมแต้มไปเรื่อย หลังนี้มีดึง มีดึงครับพี่น้อง ดึงเบ็ดลงไปจมเลย ปลาอะไรเนาะ เบ็ดเบ็ดไปจมในน้ำเลย อืม นั่นนั่นนั่นดึงอยู่ครับนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เพิ่งหลุดเด้อ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ อะไรครับอะไร อะไรครับ อืม ได้แล้วออกมาแล้วออกมาแล้วเนี่ยเขาไปคลองอีก โอ้ เขาหน่อยเขาหน่อยพอพอ เฮ้ นี่อืม เกือบไม่หลุด เอ้า ตรงขามกันก็ดึง นั่นนั่น ตรงขามกันก็ดึงพี่น้อง อึ๊บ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  อุ้ยประคออีกแล้ว คออีกแล้ว สวย สวยเลยครับ <laughs> สองโตเลยที่นี่ ตรงขามกันเลยพี่น้องเอ้ย สองตัวสวย นี่ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตปลดก่อนนะครับผม ปลดใส่ถุงให้เรียบร้อยก่อนนี่ ไอ้เบิ้งเลยสองตัวสวยๆตรงขามกัน <coughs> หลังนี่ก็ดึง ดึงเบ็ดจมลงไปครับ อยู่ไหมเนาะหรือว่าหลุดไปแล้ว โอ้ คือบ่ดึง หลุดแล้วบ่ โอ้ย หลุดแล้วครับพี่น้องเอ้ย เสียดายหลุดแล้ว อือ ไปพันหญ้าทั้งหลังเอ้า หลุดหลุดหลังนี่เดี๋ยวผมปลดก่อน หลังต่อไป ปลาอะไรเนาะ เห็นปะติดปลาอะไรเนาะ ดึงไปนู่นครับ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บอ้าว ปลาดุกปลาดุก โอ้ยปลาดุกปลาดุกนาครับ นี่ปลาดุกนา มัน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 เนาะพี่น้องเอ้ย ทำเลเหมาะจ้อเลยมื้อนี้ใส่เบ็ด มวนมวน พาพี่น้องมาหาใส่เบ็ดทุ่งนา นี่อาหารกระปดมาได้สี่หาตัวละ จะปลดปลาดุกก่อน หลังนี่ หลังนี้โดนอีกแล้ว ปลาอะไรเนาะ ปลาอะไรเนาะ ปลายังเนาะพี่น้อง ดุบดุบอยู่ เดี๋ยว ถอดก่อน ดุบนะ อึบอึบโอ้ พันพัน ปลาเข็งปลาเข็ง อืม เก่งกับตัวงามอยู่ อืม ปลาหมอครับ อืมขอปลดก่อน นี่ครับ ปลาจามมารอบแรก โอ้ ก็ได้สวยๆอยู่ครับนี่ รอบแรกรอบแรก ถือว่า ไอ้ พอได้ต้มได้แกงอยู่เนาะไอ้ตัวเป็นนี่เขาจะเอาไว้ค้างไว้ครับ นี่ ไอ้ตัวนี้จะปิ้ง ปิ้งกินเขายังแรงกันโอ้ยเมื่อกี้ไฟผมกระเบิดพี่น้องเอ้ย เลยงุ่มมืดไปเลยหันเดี๋ยวมาเปลี่ยนไฟใหม่เดี๋ยว เป็นฐานแล้วเดี๋ยวย่างทานกันนี่แหละ มือนี้ก็ย่างสองไม้หีบเหมือนเดิมครับ ย่างสองไม้หีบ ไฟอ่อนๆเนาะครับผมอยากไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆ โอ้อยู่ได้ดีตัวนี้ไฟอันนี้เนาะ จักบาท
เก็บไว้เฮีย
เอาเหรอ
อืม
เป็นโซลาร์เซลล์บ่
เสียบปลั๊กเด้
อืม
เสียบสายชาร์จอะ
นี่พี่ตองก็เอา ปูมานอนพร้อมครับมื้อนี้ รอกินข้าวโอ้แล้วก็จะลงไปยาม เดี๋ยวเราก็ปิ้งปลาสุกกินข้าวกันครับผม ตั้งจิตลงไปยามอีกรอบ โอ้ก็ม่วนอยู่ดอกครับใส่เบ็ด แต่ก็ต้อง ย่างล่ะครับย่างกันแน่ใส่เบ็ดใส่เดือนต้องอ่าอาศัยย่าง ย่างยามเรื่อยๆเพราะว่ามันกินเร็วครับพวกปลาหน่อยปลาหยังหมู่นี่ เสียง เสียงเขียดตะหน้าเสียง จิ้งหรีดเนาะธรรมชาติยามกลางคืน เริ่มเหลืองแล้วครับโอ้ย
ยังก็ปืนรุ่นใหญ่แท้เองสองรุ่นแล้วบ่
นี่นี่นี่ สุดยอดแล้วครับหอมอีหลี ปิ้งปลา มันหอมเนาะปลาหน้า เดี๋ยวเดี๋ยวกินสดๆกัน
เหลืองอำลำจะแซ่บ
หอมหอม แนวกินข้าวแซ่บเฮาก็เตรียมมาพร้อมเลยครับนี่แก้เมื่อยเป็นยา ยาแก้เมื่อย เวลาไปเดินป่าหรือหาอยู่หากินนี่ขาดบ่ได้เลยครับหว่านแหนี่ติดไปกันกับพี่อ้ายนี่ โอ้ย เวลาหนาหว่านแหนี่ก้อยปลา ต้องมีแบบโบกง่ายๆกันล่ะครับ
ว่าปลูกแง่ลางคนก็เมาพร้อม
<laughs> จนหว่านแหได้ขาเป๋กับบ้านละครับ
เอาใส่ในถุงมาหลายอยู่บนหน่วยมัน
เอาทานเพื่อทาน
เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก็จะสุมไฟนั่งกินข้าวกันเพราะว่ายุงมันหลายครับมื้อนี้ ตอนไอ้ปิ้งปิ้งปลามื้อหันก็ ต้องเอาเป็นถ่านปลามันจะได้เหลืองๆเดี๋ยวพี่อาจจะสุมไฟขึ้น นี่ สุกแล้วอุ้ยหอมคักเนาะ เดี๋ยวก็จะกินข้าวกันแล้วครับที่นี่มามาเด้อพี่น้อง
ควรจังหน่อยแล้วมัน
กินข้าวปลาของแซ่บ เบิ่งแจ่วปลาแดก มีทั้งแจ่วปลาแดกมีทั้งแจ่วน้ำปลา
แจ่วน้ำปลา
ควรเขาเป็นหน่อยมัน
สองสามแจ่วเลยครับพี่น้อง มามา
เอา
นี่ผักที่นี่ ผักใส่เนี่ยผักบักแตง บักเขือยาว
ตอนนั้นน่ะ
พี่อยู่อยู่ในซองมาม่า
นี่นี่ช่องมาใหม่
แล้วก็มาเก็บเลย
นี่เนี่ยคอยเอามาทำอยู่ มากินข้าวกันพี่น้องเอ้ย แซ่บๆอยู่น้ำไห้น้ำหน้า กินอ่าอิ่มแล้วครับผมกับที่ผ้าลงไป ยามเบ็ด รอบที่นี่ เพราะว่ากินข้าวแล้วที่เป็นรอบหมานนี่ครับ ก็เพิ่งใส่ใส่เสร็จแล้วก็เพิ่งย้ำกันได้มารอบเดียวนึงเนาะ รอบเดียวก็มาเฮ็ดไอ้ปิ้งปลากินข้าวกันนี่แหละครับ
มากินข้าวกันก่อน
กินข้าวทุ่งนาเนาะ ฟังเสียง ฟังเสียงเขียดตะหน้าห้องไปนำพี่น้องแอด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 ว่าซั่น โอ้ได้บรรยากาศ
นี่
แต่มื้อนี้ก็ยุ่งหลายแน่ ให้เบิ่งบรรยากาศกินข้าวกันครับ
หลายแน่
เขียดตะหน้าห้อง ปลาคอตีดีอยู่ ตีพวกผ้าพวกผ้าอยู่ใน ในป่าครับ ป่าเขา มันอาจจะออกเดือกเนาะปลาคอ เอ้าก็จะขอกินข้าวกันก่อนเนาะครับผม
มันแล่น มันแล่นตำออก
มา
ตำกอข้าว
กินข้าวเด้อ
หย่อมหย่อม
อ๋อ แล่นออกข้างทางฝั่งป่ะ
ข้าวกินข้าวกินข้าว อันนี้ซองมาม่า
นี่
อืม
<laughs> แซ่บๆ กินข้าวอิ่มกันแล้วครับผม ก็เดี๋ยวจะมายามเนาะ รอบหลังกินข้าวจะมานบ่รอบนี้ เบิ่งกันยาวๆเลยแหละครับพี่น้องเอ้ย จะมานไหมรอบนี้ กินข้าวแล้วเป็นยังไงเนาะ หลังเมื่อกี้ หลังนี้ก็ยังมีดึงอยู่ครับเมื่อกี้ ปลายังหูดึง ตึบๆอยู่ดิเนาะ เดี๋ยว อ๋อปลาดุกปลาดุก อย่าลุดเด้ออย่าลุดเด้อ นี่ไอ้ดุกไอ้ดุก นั่น ไอ้ดุกโอ้โหปลาดุกอุย ปลาดุกอุยสวยๆเลยครับ โอ้ย นี่แหละของ ของหมักเลยแหละครับนี่ ปลาดุกอุยเนาะผัดเผ็ดเบิ่งเด้เอามัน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 เก็บก่อน หลังกินข้าว หลังนี้ มีอาการอีกแล้วครับมีอาการ ดึงดึบดึบดึบอยู่เมื่อกี้ อึ๊บ ปากยังเนาะ อย่าลุดนะครับ มันพันคอเข่า ปากยังพวก ไหน โอ้ปลาช่อนปลาช่อน นี่นี่นี่ อ้าว ปลาช่อนปลาช่อน ปลาช่อนตัวงามเติบครับนี่อืม แต้มที่สองเลยล้างกินเขาลงมาเออหมานบ่ที่นี่ครับให้เจ้าที่เจ้าทางเพิ่นได้ หยอกน้ำเนาะกินเขาน้ำแล้วก็จะหมานแท้ละครับที่นี่ ดึงอีกแล้วครับนี่ดึงอีกแล้วยวบยวบเลยเอายวบ นั่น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  เดี๋ยวเดี๋ยว มาอย่างน้องพี่น้อง คอปะคออึ๊บอึ๊บอึ๊บ อึ๊บ โอ้โอ้โอ้ ออกมาออกมา ออกมาออกมา ปึ๊บนี่ ปลาช่อนปลาช่อน ปลาช่อนปอกเลยครับรุ่นนี้ รุ่นนี้เลย หมาน ถุง ปลดใส่ถุงก่อน โอ้หลังนี้เหยื่อหลอน ใส่เดือน เหยื่อหลอนเหยื่อเกี่ยงเลย อ่ะจะใส่ใส่เดือนไว้ ลังนี่เหมือน <coughs> ดึงดึบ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 อยู่เมื่อกี้ แต่บ่แน่ใจนะ ว่าจะหลุดบ่ จะอยู่ไหมอ่ะอยู่อยู่ครับ โอ้โอ้ ปลาคอน้อยปลาคอน้อย เบิ่งเนี่ยตัวปลาคอเนาะพี่น้องเอ้ย ปลามันยังบ่ใหญ่ปานใดครับ เอาสะสมแต้มกันไป ค่ำคืนนี้ โอ้หลังตีไปนู่นเนาะ ปลาคอน้อยอีกเลยพี่น้องเอ้ย เห็นแต่เห็นแต่ปากอะ ตีคักตีแน่เนาะตัวนี้น้อยหนึ่ง ปลายังบ่ทันใหญ่เนาะครับมีแต่หลุนนี่ ตีลอยไปพุ่นเลย อือ หลังตรงข้ามกันกับ เหยื่อหลอนครับหลังนี่เหยื่อหลอน อ่ะเดี๋ยวผมจะใส่เหยื่อก่อน หลังนี่พี่น้อง ก็จัง ดึงลงไป ปานนั้น เบ็ดดึงจมเลย ติดอยู่ติดอยู่ หลุดเด้อ ไปเนาะ ติดอยู่ครับ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ ปลาอะไรเนาะ ดิ่นยุ่มคำเมื่อกี้เอา เอาขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้วไหนอะตัวมัน ไหนตัวโอ้ ปลาคอปลาคอ นี่ครับ เอาคืนมาแล้ว เออ มีแต่ใส่นี่เนาะพี่น้องเอ้ย หลังนี้ <coughs> ดึงลงหญ้าอีกแล้วครับ ดึงลงในหญ้าอีกแล้วอึ๊บอึ๊บ อยู่ไหม อยู่บ่ หลุดหรือบ่ อืม โอ้ยหลุดนะครับ ดึงลงไปพัน หญ้าทั้งไตอืม ครับผม ผลงานผลงานวันนี้เนาะครับผมก็ได้มาถึงบ้านแล้วครับนี่ ก็เดี๋ยวจะเทออกให้ดู นี่แหละครับปลาที่ได้ ที่ได้มื้อนี้โอ้ มันเมื่อเดินเมื่อยอีหลียุ่งยุ่งกันหลาย อ่ะเดี๋ยวผมจะเทออกก่อนเนาะ นี่ครับเทออกแล้ว โอ้ก็ถือว่าได้หลายอยู่นะครับผลงานมื้อนี้ แต่ส่วนมากมันก็ พวก ไอ้กินเลิกเนี่ยมันจะตายครับเยอะเนี่ยใส่เดือนนี่จะมันจะกินเลิกแน่ เวลาปลดมันก็จะตาย ก็ถือว่ามันหมันเนาะครับผม มาดูปลาเหรอ มาดูปลาเหรออ้าวดูดูอ้าวดูปลาเห็นไหม ได้ปลาเยอะไหม เอาสำหรับอ่า ใครที่ชื่นชอบ อ่าการใส่เบ็ดเนาะครับผมมาการใส่เบ็ดหาอยู่หากินจริงๆก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมก็จะขอจบคลิปแค่นี้ละตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงคืนแล้วครับเอาขอจบคลิปแค่นี้เนาะครับผม สวัสดีครับ